Was the one thing I couldn't find, and you were there at the turn, waiting to let me know. We're building it up to break it back down.
สวัสดีครับพบกับรายการ CASTLEGAMER นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dead Island Riptide part ที่สี่นะฮะ
เอ อ
เอ้ย part ที่เท่าไหร่วะ
ห้าแล้วครับห้าครับ
เออ นั่นแหละห้าห้านั่นแหละ อันนี้ก็เล่น Dead Island ก็ เออ ก็คือเล่น Dead Island นั่นแหละ
เราลองมาใช้ fast travel กันครับเพราะภารกิจนี้มันไกลครับ
ใช่ ไป ไอทิกเก็ต ไอทิก น้องทิก
ผมใช้เองแล้วกันนะ fast travel
เฮ้ยเดี๋ยววิ่งขึ้นไปก่อนแป๊บรอด้วย
ไป เข้ามาในวงกลมเร็วๆ
ดึง
โคตรเสียเวลาว่ะเฮ้ยปิดรายการเลย
ดึง ดึงอะไรเนี่ย
จะปิดรายการเดี๋ยวมาถึง
<laughs> ผิดรายการเลยเหรอมาถึงตอนเนี้ยโอ้ถึงแล้ว
เอ้ย Molotov
ขอ ไอเนี่ยอะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์เออว่ะ
กระเป๋ากัน
ทำ Molotov จ่ายตังค์กันคนละร้อยเราเล่น
ฮ่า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 
ดูมัน
อีกยี่สิบเมตร
รับทำมอโลทอฟเลยนะครับ
โอ้เองจะทำกับ Molotov ทำไม
ทำ Molotov ให้มึงไง
อ๋อเหรอ
กูมีบูปินนะ
เอออยากให้อัพเกรดสองให้หน่อยอะ
เข้ามาเลยอะเข้ามาเลยอะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อันนี้เป็นเวฟป่ะหรืออะไร
เป็นเวฟครับ
เว็บอะไรวะ
ก็เวฟสคเอ้ยไม่ต้อง skip ไม่ต้อง skip
ไอ้บ้านี่มันไอ้บ้า
มันคือ เราเราจะช่วยมันทำไมไม่รู้
กู
We will conquer
มันมาช่วยแล้วมัน
กูจะบอกให้พวกมึงรู้ นี่คือเกาะของกู
<laughs>
ใครที่จะเข้ามาในเกาะนี้จะต้องโดนฆ่า
ไม่ใช่ฟาคายนะเว้ย
ใช่ไหมไอ้พวก pirate ทั้งหลายอ๋อผิดเกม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 
ไม่ใช่ฟาคาย
for this pestilence. And if you will
นึกว่าวัสลีนนะเนี่ยว่าผิดเกม
yourself for the good of all, then you shall suffer a trial by fire.
ฮ่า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 
must feast on your flesh
มันถืออะไร มันเมาเหล้าไปเนี่ย ถือขวดเหล้าอยู่เนี่ย มันเมาเหล้าชัวร์
มันถือ spy อยู่เว้ย
เอ้ยพาเลยปาทำไม ไฟไหม้เลย
ปาหาพ่อมึงเหรอ
ปาหาพี่มึงเหรอ
เออ ดับไฟอะเอาแล้วมันหายไปไหนเนี่ย
ดับไฟไงอะ
ดับไฟดิ ดับไฟ ดับไฟ
กด
อ๋ออ๋อ
แล้วดับไฟไงอะ
โอ้ย ดับไม่ได้แล้ว
แล้วดับ
เอ้า
ไปไหนต่อ
มันปาตรงนี้แล้วทำไมมันลามมาถึงนี่เลยวะ
ไอ้นี่ตัวอะไรวะ
ซัมบี้
เข้ามาเหรอ
เนี่ยซัมบี้ต้องเจอ
มาให้เราทำอะไรบ้างอะ
ซัมบี้ต้องเจอดาบ เอ้ย รับของอย่างนี้ขอบใจอู้มาถึงมึงก็โดน
รับของจากใครนะระเบิด
เหนื่อย
เหนื่อยเลยเหรอ
กินก่อนกิน energy นี้ไปตายซะ โอ้ยเหลือตั้งหลายเวฟเนี่ย นี่อินเตอร์เฟกหรืออะไร
นี่ร้อนแรง
อินเตอร์เฟกชัวร์
ผมก็ปล่อยให้มันสู้ไปนะครับผมก็ไปนั่งหลบอยู่
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนเลย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ถ้าเพื่อนตายเรา
โอ้ย
ทำเพื่อนเหรอ
คุ้มนะ
เข้ามาทำไม รู้เปล่าเนี่ยลูกน้อง
โบทไม่รอดดูท่าทาง
เนี่ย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 ลูกศิษย์สมรักคำสินรู้จักมาหรอ นี่
โอ้ย
ปอประมุกยังอาย ทีเฮ้ยทีไปโบส
ทีทีเดียวมองทีทีเดียวมองกูก็โยดิครับเยสหัวขาด
แป๊บหนึ่งนะฮะขอปรับเสียงเกมก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล่วงจะล่วง
เออเออ
ระหว่างเราปรับระหว่างเราปรับเสียงเกมก็ให้เขา
นอนเฉยๆเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บวกกันไปนะฮะ โอเคเสียงเกมดังขึ้นมาหน่อยแล้ว
ช่วยด้ว
รับทราบนะฮะ
ย
เรื่องของมึง
ฟาสฟาสฟาส
ผมคนเดียวนะที่ใช้หมัด
มอง
กับต้นตีนนะครับ
เอ้ยไปไปช่วยมันดิ
ช่วยอยู่เนี่ยแป๊บกำลังโยนอยู่เนี่ยโยน
ออกไปไม่ได้นะก็ลูกซองลูกซองอุ้ยคิดที่เข้าตั้งหมื่นแปด
support ให้ อ้าวเฮ้ย
จะโหดไปไหน
มึงอะมานี่
เออจะโหดไปไหน
ช่วยกันซุ่มยิงเลย
ไปมาไหนนะ
ซุ่มยิงเลยเป็น sniper กันชั่วคราวอะ
เอาแล้วผมอ่ะ
ก็คนเป็นนักมวยไง
อยู่เฉยๆเลย
เอาได้
เป็นนักมวยเนี่ย
แตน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 เอา
บัวบัวบัวดำปอประมุกนะ
คุณก็ดำ
มึงอะดำกว่ากูอีก
แล้วแล้วไหนอ่ะ
รอไปมาเป็นเวฟมาเป็นเวฟ
แล้วไหนอ่ะ
นี่ไงงานเข้าแล้ว
เอาไหนบอกจะเป็น sniper ลงไปคนแรกเลย
เออมาเขาเขาจัดการเองเขาจัดการเองไปเลยลงไปเลย
ไม่เป็นแล้ว
มา
เขาจัดการ
อาปู
เป็นแลมโบ้ ถีบหน้าถีบ
ยังไม่จบยาวอีกเหรอวะ
ถีบหน้า ถีบหน้า กระทืบซ้ำ แล้วก็เอ้ยไอ้นั่นมันโดนซอมบี้กัดอีกแล้วมันออกไป ข้างนอกได้ไง
มันไม่ยัง
โอ้ยสัตว์ออกไปไกลเลย
แล้วมันออกแล้วเราออกไม่ได้แล้วมันต้องตกเป็นภาระเราอีกอะ
รู้ไหมฝีมือพี่วอเกอร์มันแม่นสไนขนาดไหนฮะ
ขนาดหนักครับ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นแล้วเอ้ยสัตว์
กระโดดทีอุ้ยไฟไหม้โอ้ยร้อนแรง เหลืออีกเวฟหนึ่งเอ้ยอีกสามเวฟสี่เวฟ คุ้มคุ้มกันมันเถอะเดี๋ยวมันก็โดนซอมบี้กัดแล้วไม่นานเกินรอ
ใครโดนกัดนะ
ฮะไอผู้หญิงเนี่ย
เอเอข้างนอกอ่ะ
เจเจเสื้อขาวอ่ะ
เจ๊กระโปรงแดงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมันเอ๋ออ่ะ
เป็นไรโดนกัดวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโบ๊ทถามหน่อยไอ้กลางไทยคนนี้ใช่ป่ะที่โดนฆ่าตาย
คนไหน
คนที่เขายืนอยู่ใกล้ๆน่ะ
เออนั่นแหละ เออแล้วจะ spoil ทำไมวะเนี่ยเฮ้ยไอตัวใหญ่มา
เขากำลังสู้ตัวใหญ่
ลูกซอง ลูกซอง โอ้ลูกซองหัวแรงเก้าหมื่น sniper นี่
กูแหละยิงไอ้นี่
โอ้ยไฟไหม้
ไอ้ค้อนมา
จะโดจะโด
ไอ้เหี้ย
ย่อ
ตายแล้วช่วยกูด้วย
อย่าฆ่า เอ้ยไหนไปช่วยเคนก่อน วิ่ง
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเขาก็
อ้อ
เขากำลังจะตายเนี่ย
อืม
โอ้โอ้โอเคฉี่
ฉีดอะดรีนาลีน
ขึ้นมาไหม
ปุ้ง
ไอตัวใหญ่เนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันต่อยเขา เขาจะฆ่ามัน
โอ้นอต่อยแรงตั้งเก้าหมื่น
กูยิงไอ้นี่
เขาถีบไปเมื่อกี้
กูยิง
เป็น sniper ก็ไม่บอกเนาะ
เอาเหรอ
ดาบซามูไรชัด
ผมผมจะมอบอุปกรณ์สืบทอดให้ใครดี
มอบไปใครก็ได้ครับ
ถอดให้โบละกันเพราะว่ามันเวลสี่กว่าแล้วของผมที่จะแบกให้เป็นเวลสี่หกเก้าครับ
เออเอาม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 า
เดี๋ยวเราหลังภารกิจครับ อยู่เฉยๆ
ผมหลับ
อีกตั้งสอง
หน่อย
wave เนี่ยกินข้าว
โอ้อีกไกลเลยครับ
มา wave สุดท้ายแล้วเอ้ยสอง wave
หลายเวฟเลยครับ
มาเว้ยดูเอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งมา เอ้ยแล้วใครมันเขามาไฟไหม้วะโอ้โห กด E แล้วก็กระทืบอือโอ้จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลย
โอ้โหตรงหน้ากูเลย ไอ้สัสนิ่งๆเด้
อ้าลูกแล้ว
อย่า เยอะ
ฟัน
เสียไปเลยสี่พันบาท โดโดโด
เขาเป็นแผนกตีนแผนกตีนที่เคลียร์ซอมบี้ออกจากกองไฟอ่ะเข้ามาปุ๊บเขาก็เคลียร์ออก
แผนกกินเบา
อุ้ยไอตัวพ่นพิษ
แต่ว่าพี่ก็ฮู้
แผนกตีนเคลียร์พ่นพิษไม่ได้นะ
โห เวลาเล็งไม่ critical แต่เวลาไม่เล็ง critical โคตรเยอะเลย แปลกว่าลูกซอง
โอ้ยเจ็บคนว่ะ
ลูกซองถ้าเกิดเล็งเล็งยิง critical ออกยากนะ
ลองออกไป
ไม่มองเลยไม่มองเลย
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้
อุ้ยเฮีย
Help me please
น่ะเม็ดกิดกู
<laughs>
ทำไมไอ้นี่มันไม่ถูกไฟไหม้ตายวะ
Spider-Man มาตอนนี้เขาช่วยกันท้ายอยู่เว้ย
โอด ถึกว่า
เป็นลูกน้องกับท้ายอยู่ตอนท้ายมาช่วยแล้ว
ถึกว่า
ตัวอ้วนตายแล้ว
หลบไปไกลๆทีกูจะหยิบของ
อยู่อยู่ที่อ้วนไว้ปักอยู่กับไอ้อ้วนอยู่
ตอนนี้เขาช่วยกัปตันไพอยู่
ปัก เดี๋ยวเขาเคลียร์พื้นที่ให้
เฮ้ยมาช่วยกัปตันไพดิกัปตันไพอ่ะ
เอ้ยในตัวใหญ่มาไม่มี มิสเตอร์เดท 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 มิสเตอร์เดทตายเอ้ยเคนปาดาบไปเหรอ
เปล่าคุณฟัน
ถ้างั้นเขาเก็บ
เขาต่อย
เก็บ
ดาบคือมันหายไปแล้ว
ไม่หมายถึงมันมีอันนึงมัน drop อยู่เขาเลยเก็บ
โอ้ข้างนอก
หมด wave แล้วหมด wave แล้วหมด wave แล้ว
อยากยังยังมันอยู่เลยอ่ะ
ไว้นอกรอบครับ อะไรนะ
ครับครับใครถืออะไรวะ
เลื่อย
ใครอะ
เอ้ยแล้วใครเอาเลื่อยมา
เอามา
อ๋อของไอพีวอลเกอร์เหรอ
พองอ่ะ
แล้วนี่ใครใช้เลื่อยอยู่
ผู้หญิงสักคนหนึ่งแหละเอ้ยนานขี่ประตูมาเลย
คุย
เก็ตเอา
โอ้ยดูแอร์แบ็กจังใหญ่
ไอเคนไอเคนวิ่งตามตูดอะ
แล้วผมอ่ะ
สคริปต์
ทำไม
อย่าเลย
We continue with the plan, of course. Show me the map.
เจ๊คาร์ดี้เลย
Christ.
ไอ้นี่แซมฮาร์ดี้เหรอใช่ในทอมไรเดอร์วะ
Apparently these are the entrances.
หน้าเหมือนนั่น
Even so,
เออ
they're both in the flooded area.
สวัสดีครับกัปตันไพ
กัปตันไพ
กัปตันราคา นี่ตัวเขาเท่
นี่เป็นทหาร
ใส่หมวกมาเลย
ด้วย
Might know something about
บทไลท์หมดเลย
เขาเหรอ
เอ็งเป็นทหารไม่รู้เออ
เขาเหรอ
What if he's just
เออมี dog tag ด้วยเทพเทพ
Kessler's not Villa. He's a real scientist.
นี่ก็ได้อยู่กับผู้หญิงทั้งสองคน นี่
And if he's still alive, I'm sure he'll help us.
ควบพีสอง
I was originally sent here to consult with him. He's been studying the disease for years.
ไอ้สองตัวแล้วไปไหนวะ
He published a paper on it.
เขา กำลังกินข้าว
And if anyone here knows about the tunnels, it's Kessler.
กินของกินก่อนกินน้ำ
And why exactly didn't you tell us all that before?
กินน้ำก่อน
The World Hard Combat
Because Villa said he had a map, and I wasn't even sure Kessler was still alive. Look, if you're all too afraid to go, I'll go on my own.
อืม
Listen,
นี่มาแล้ว
Harlow say he cool, then I say we check him out.
แลมโยของเขา
I mean, what other choice do we got?
แล้วพี่ล็อกเกอร์อะ
พีวเกอร์
Well, we could stay here and
โอ้ย
พีวเกอร์หายไปไหน
party and enjoy the last little bit of life we got left.
ตบหัว
Yeah, you do that, Wayne.
ไอ้จะไฟวะ
Me, I'm going with.
All right then. Kessler it is.
Fine. I guess I'll just have to bring the party with.
เดี๋ยวเทพสุดเลย สุดท้ายพี่ล็อกเกอร์ไม่ได้ออกกล่อง ตอนฉากนี้ แล้วเรามาอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยเจ๊โหด
เดี๋ยวเราไปซ่อมของกัน แล้วทำไมพีวเกอร์ถึงเงียบอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โหมีกากะ อันหนึ่งแล้วนี่ก็
Can't hurt to take a look.
พีวเกอร์อดออกกล้องใช่ไหม
อะไรอ๋อ
ไม่ได้รู้มันได้ออกกล้องแล้วเอ้ยเราเมคิดสามสิบครั้งนะ
อย่าอย่าไปเออย่าไปเอพีวเกอร์ลืมไปแล้ว
เอ
ไอพิว
เอ้ยเคนเคนเคน
อะไร
Paralyzing Mod กับ Venom Mod แล้วก็ Shockwave Mod แล้วก็ Electric Storm Mod อันไหนดีกว่า
วีนอมดี
ฮะ อะไรนะ
วีนอม
แล้ว Electric อะ
ไม่รู้
Electric Electric
ของสืบทอดโดยตระกูลพีฟวอลเกอร์
นาน
คุณไม่คิดจะให้ผมเหรอ
ไม่ให้
เอาแล้วทำไมไม่ให้เขาอ่ะ
อ่าคุยโยนไปแล้วใครจะเอาก็หยิบ
โอ้ยเขาไม่เอาก็ได้วะ
เอา Venom หรืออะไรดีวะ Shockwave
มึงเอามาดู
มันคืออะไรอ่ะ
เอาก็หยิบ
หยิบหยิบแล้วไปใช้ไม่ได้
Electric กับ Venom พี่ Venom มันเป็นพิษใช่ปะเอองั้นเขาอัพ
เวลหกสิบเก้าอ่ะ
Venom
อ่ะ
เอ็งไม่เอาใช่ว่าเขาจะไปขาย
ไหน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 เขาเอาดิ
ว่าอ้าวเขาหยิบเขาไปขายแล้วกันรีโวโว
อยู่ไหนอ่ะ เออปืนปืนลูกโม่เหรอไม่เอาอ่ะ
Heavy Revolver Heavy Revolver
ไม่เอา อ่ะเขาไม่ชอบ
อันนี้ไม่เอาใช่ป่ะเขาจะไปขาย
เอ้ยเขาเอาเขาเอาเขาเอาไปขายเอง
Magnum มันเว้ย Magnum
เขา
Magnum นะเว้ย
เขาจะไปเอ้ยเอ็งไม่เอาเขาขายแล้วนะ
เอ้ยเขาเอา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 
ของมึง
โอเค
ตอบมาดิ
เองจะไปขายเขารู้
ไม่ใช่ไม่ได้เอาไปขายเอาไปใช้
เออมันด้วยหกสิบสี่นะเว้ย
เออนั่นแหละเดี๋ยวเขาก็เก็บไว้ได้ เอ้ยเคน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 
อย่าเพิ่งเข้ามาในวงกลมนะเว้ย
เข้าได้เว้ยถ้าเขา
อ่า drop ไปแล้วบอส
เขาเออเออ
เขา drop แล้ว
กลัวลังหา
อยู่ด้านอยู่ด้านหลังนี่นะ
กูทำไมของขายแบบเวลกากาวะ เออว่ะของขายมันเดี๋ยวเวลกากากไม่มีเวลสูงๆขาย
ก็นี่มัน chapter สามหรือสี่จะรีบไปไหน
นี่ใช้ตัวสีอะพี่น้อง
โอ้คุณพิวเกอร์เขาเวลอะไรแล้วคุณดูผมเพิ่งเวลอะไรดู ผมเพิ่ง
คุณเพิ่งเวลคุณพี่เวลหนึ่งอะ
อะไรเขาเขาเวลอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
ขายค้อน
เวลเวลหนึ่งอะ
เวลยี่สิบหก เอ้ย skill up skill ก่อน
เอาละก็
combat จะ combat up หมดแล้วเย
เอาละก็ขอจบ่ การรายงานแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้เจอกัน part หน้า
จบไวว่ะ
บ๊ายบาย
จบไวว่ะ